อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวขอมาข่าวนี้หน่อยนะเอา Facebook คุณอนุทินขึ้นมาหน่อย
จ้ะ มาแล้วหรอมาแล้วหรอ
ส่งไปแล้วอ๋อนี่ข่าวดีมากเลยครับคุณผู้ชม
ฮะ
เอา Facebook คุณอนุทินขึ้นมาเลยสองนาทีที่แล้วนี่เอง
อ่า
นะ ข่าวดีก็คือว่า
โอ้โห
นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลนะครับโพสต์เมื่อสองนาทีที่ผ่านมาเนี่ยบอกว่า ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกราบบังคมทูลต่อหน้าพระพักตร์ในหลวง จีนซื้อข้าวไทยห้าแสนตัน
โอ้ย
โอ้โหนี่เห็นไหม้
โอ
นี่พระบารมีนะฮะ
ใช
อื่ ม
เนาะ จีนซื้อข้าวไทยห้าแสนตัน
โอ้ในจีน
จริงๆก็จริงๆจะว่าไปก็คุณอนุทินก็เริ่มต้นนี่แหละ
ใช่ คือมันเป็นความต่อเนื่องใช่ไหม
อืมอืม
คุณสุภจี คุณสุภจี ก็
อืม
บอกว่าจีนกับไทยคบหากันมานานโน่นนี่นั่นดีนะเออช่วยซื้อข้าวเราสักหน่อยคุณอนุทินไปประชุม
อืมอืม
อาเซียนบวกสาม
ค่ะ
นะครับก็ คุยกับท่านประธานสี
ซื้อข้าวเราสักห้าแสนไหม
ซื้อข้าวกันนะ
คุณสุภจีเสนอสองแสนอ่าคุณอนุทินบอกห้าแสนได้ไหมเออแล้ววันนี้ประธานประธานสีพูดต่อหน้าพระพระเจ้าอยู่หัวเลยว่าจีนจะซื้อห้าแสนตันโอ้โห
อ่า
เด็ดดวงมากเด็ดดวงมากเกี่ยวข้าวกันแล้ว <laughs> ไม่ไม่ต้องถอดรหัสเลย ปรบมือให้กับทุกองค์เออโอ้ช่วยช่วยเขียนทรงพระเจริญมาหน่อยเถอะนะ อืมบารมีในหลวงเลยช่วยเขียนทรงพระเจริญกันเข้ามาหน่อยเยอะๆเลยนะอืม
เออ
ใช่ขอบคุณมากคุณสิทธิ์เจียนสิริ เออฉันฉันเดี๋ยวเราแอดมินเราเราเขียนด้วยเราเห็นเนี่ยทรงพระเจริญ ตายละโชคดีที่มีในหลวงเห็นรู้สึกยัง
อืม
และไอ้พวกที่มันแบบว่าจะจะล้มเจ้าจะล้มเจ้ามันช่วยอะไรเราบ้างเนี่ยฮะ
คือข้าวจะไปอยู่ในมือพ่อค้าก็ไม่ใช่ประเด็นหรอกครับคุณอย่ามานั่งติติงกันเรื่องแบบนี้เพราะถ้าข้าวอยู่ในมือพ่อค้าและมันได้ระบายออกไปอีกห้าแสนตันไอ้ข้าวใหม่ที่
อืม มันก็ต้องไปพ่อค้ามันก็ต้องไปซื้อเออ
กำลังจะเกี่ยวเนี่ย เขาก็ต้องไปซื้อถ้าข้าวอยู่ในมือพ่อค้าแล้วไม่มีตลาดปล่อยออกไอ้ข้าวใหม่ที่เกี่ยวมามันก็ไม่มีที่ขาย
มันก็ขายไม่ได้เออ
เออ เอะอะไรข้าวอยู่ในมือพ่อค้าหมดแล้วยางอยู่ในมือพ่อค้าหมดแล้วมองโลกให้มันอยู่กับความเป็นจริงบ้าง
อืม มันคือตลาดไงมันคือตลาด
เออมันคือ กลไกตลาด
เราต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่าให้พ่อค้าไปกดราคาข้าวเขาถึงต้องมีเขาถึงต้องมีราคาไงเออ
แล้วชาวนาไปขายข้าวเอง ชาวนาเกี่ยวแล้วไปขายเองได้ที่ไหนเล่า
ใช
ถูก่ไหม เอ
คนต้องมีราคาไงว่าเออเราต้องคุยแล้วเท่านั้นเท่านี้ประกันราคาอืม
อ คือเขาทำดีก็ต้องกล้ายอมรับหน่อยว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันดีแล้วมันเป็นประโยชน์
เออใช่ ใช่โอ้โหคนส่งมาเจริญเต็มเลย กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะน้ำตาไหลเลยเนาะอืม